ขอโทษได้ปะ ขอโทษไม่ได้เหรอขอโทษไม่ได้เหรอฮะ มาอ่านนักมึงมานี่ไปมานี่มานี่ไปลงในน้ำไป ไปลงน้ำซะ โทรหาตำรวจหรือมึงอะโทรหาแยะ คนทั้งเมืองนี่กูจะให้ลงน้ำหมดเลยไปเรียบร้อย ไปนอนในน้ำ ไปนอนในน้ำกันให้หมด อาจจะโทรหาตำรวจงั้นเหรอ ใครเป็นเหยื่อต่อไป ลง ไปไหน เอาลุงขึ้นรถเหรออุ้ยเอา ลุงเป็นเจ้าของรถเหรอผมไปด้วยดิ ผมไปด้วยดิ ลุงผมไปด้วย ผมไปด้วยหรือผมเอากูบักแหละ ลงผมไปด้วย ผมไปด้วยลุงขับไปเลย มันจอดลงอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ฮะมันอันตรายหรือเปล่าลุง มันดูมันจอดรถ บักไปแล้ว ที่เปรียบแบบนี้มาเดินแบบนี้ไม่ดีนะรู้ป่ะ รู้ป่ะเจอแบบนี้ไม่ดีรู้ป่ะรู้ป่ะ อย่าโทรหาตำรวจอย่าโทรหาตำรวจ มันไม่ดีรู้ไหม อันนี้เราจะพานายไปเล่นน้ำว่ะ เรียบร้อย นายไปเล่นน้ำเรียบร้อย คนในเมืองหายไปอย่างปริศนากูพาคนในเมืองไปเล่นน้ำหมดแล้ว โอ้ยลุงอึดว่ะเชี่ยลุงแม่งอึดว่ะไม่ต่อยกูตายเลย <laughs> เหี้ยลุงกดอึด